ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มกันที่ฉบับแรกนะคะ ฉบับนี้จะเป็นแนวทางออมสิน วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ แปด และ เก้า ค่ะ ชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด ออมสินวันนี้นะคะ เน้นที่ แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะ ส่วนชุดสามตัว หนึ่งหางค่ะ หนึ่งแปดเก้า แนวทางโดยมาดามยูค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยประจำวันที่หนึ่งกันยายนวันนี้ มาดามยูให้ฟันที่แปด แล้วก็รองที่ห้านะคะ แล้วก็เป็นชุดสองตัวค่ะ แปดศูนย์ และ แปดเก้า แปดเก้า ก็ระวังกลับหัวเป็นหกด้วยนะคะ เป็น แปดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็ แปดหก ค่ะ ส่วนชุดสามตัวหนึ่งหาง เก้าเจ็ดแปด ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีชุดจับวินด้วยนะคะ เป็นชุดวินสี่ตัวค่ะ แปดแปดหกห้า ส่วนถ้าใครชอบลุ้นเลขทูบนะคะ มาดามยูก็จุดให้หนึ่งดอกนะคะ หนึ่งแปดสี่ แนวทางโดยมาดามยูค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ